สวัสดีครับนักศึกษาครับ มาในคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรานะครับ มาดูวิธีการนะครับ นะบรรเทาหรือทุเลาความเจ็บปวดหลังจากที่เราได้เชื่อม นะครับ ไฟฟ้าไปแล้ว นักศึกษาบางคนนะครับ เวลาเชื่อมปุ๊บนะครับ ไม่มีอุปกรณ์ป้องกันอันตราย นะครับ ไม่ได้สวมหน้ากากบางคนนะครับ เชื่อมแล้วควันขโมงนะครับปะทะกับดวงตาและใบหน้า นะครับ บางคนก็เชื่อมโดยที่ไม่มีหน้ากากเป็นตัวป้องกันนะครับ จึงทำให้เกิดการอักเสบของดวงตา หรือเราเรียกว่า arc eye arc eye นะครับนะสาเหตุของการเจ็บตาเนี่ย นะครับ หรือการอักเสบเนี่ยเกิดจากรังสี รังสีที่ว่านี้ก็ได้จากตู้เชื่อมนะครับ ที่เราได้ดูในคลิปก่อนๆไปแล้ว นะครับ รังสีที่ว่านี้ก็คือรังสีอุลตราไวโอเลตหรือรังสี UV นะครับ นะทำให้เกิดการอักเสบของดวงตานะครับ บางคนตาแดงน้ำตาไหลพรากนะครับ บางคนเหมือนมีเม็ดทรายอยู่ในเปลือกตาข้างใน นั่นแหละครับสาเหตุ เพราะว่าเราไม่ได้สวมใส่อุปกรณ์ป้องกัน นะครับ สองก็คือควัน ควันอาจจะทำให้เกิดการอะไรครับ การแสบตานิดๆหน่อยๆนะครับ ก็เหมือนไอ้ เขาเผาขยะอยู่ข้างทางหรือเผาย่งเผาหญ้าแล้วเรานะครับ ขับรถหรือขี่รถไปแล้วไปปะทะกับควันตรงบริเวณนั้น มันจะแสบตาแค่แป๊บเดียวนะฮะ นะแป๊บเดียวเอง เพราะฉะนั้นหลักๆก็จะมาจากรังสี เมื่อนักศึกษานะครับได้รับรังสีนะครับ กระทบกับดวงตาหรือใบหน้าแล้ว มันจะเกิดการอักเสบหรือเราเรียกว่า arc eye เนี่ย ตอนนี้เราจะทำยังไงให้มันบรรเทาหรือทุเลา นะครับ มีหลายวิธีเลยฮะนักศึกษาครับ มีหลายวิธี ที่เราสามารถที่จะบรรเทาหรือทุเลาความเจ็บปวดได้ นะครับ หลักๆเลยนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าเราเกิดอาการอักเสบของดวงตาหรือ arc eye นะครับ นะดวงตาจะพร่ามัวนะฮะมองคนเป็นสองร่าง หรือเรามองไปในสภาพแวดล้อมเนี่ยครับ มันจะมัวเหมือนมีหมอกลง เปลือกตาด้านนอกจะรู้สึกแสบๆ ร้อนๆ เย็นๆ วูบๆนะครับ หรือมองไปแสงที่มันมีมองไปยังที่มันมีแสงสว่างเนี่ยฮะนักศึกษา นะครับ เรารู้สึกว่าระคายเคืองแล้ว หรือว่าเราหลับตาลืมตามันเหมือนมีอะไรตุยๆอยู่ในเปลือกตาข้างใน นั่นแสดงว่านักศึกษาเริ่มมีอาการของการเจ็บตาแล้ว นะครับ ตอนนี้เจ็บตาจะทำอย่างไรครับ เพื่อเป็นการบรรเทาหรือทุเลา นะครับนะก็จากประสบการณ์ของครูแล้วก็ตามทฤษฎีต่างๆนะครับ ตามตำรานะครับ ที่เราได้ค้นคว้าหาข้อมูลมาให้นักศึกษา อันดับแรกเลยครับ นะครับ เราสามารถใช้น้ำแข็งครับ นะครับ น้ำแข็งที่ว่านี้ก็คือน้ำแข็งหลอด น้ำแข็งเกล็ด น้ำแข็งโม่อะไรก็ได้ครับ ใส่ภาชนะไม่ว่าจะเป็น ถุงนะครับนะไม่ว่าจะเป็นถุงเย็น หรือไม่ว่าจะเป็นใส่ผ้าเช็ดหน้า แล้วก็มาประคบที่เปลือกตาด้านนอก นะครับน้ำแข็งก็มีส่วนช่วยนะครับ หรือนะครับพวกเจลอะไรต่างๆที่พวกนักกีฬาเขาใช้กันเห็นไหมครับ เวลาเขาไปเล่นฟุตบอลเล่นกีฬาต่างๆแล้วเกิดการอักเสบบริเวณนะครับอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายบริเวณข้อต่อหรือนิ้วโป้เท้าหรือนิ้วโป้มืออะไรก็แล้วแต่เห็นไหมครับเจลตัวนี้ครับเมื่อมาประคบปุ๊บจะทำให้เกิดความเย็น มันจะเป็นการบรรเทาหรือทุเลาได้ นะฮะ3ครับ3นะฮะ3 <coughs> นมครับ นมจะเป็นตัวล้างสารพิษตกค้างในร่างกายขับเป็นของเสีย นะครับนมตัวนี้จะไม่ช่วยบรรเทาหรือทุเลานะครับแต่นักศึกษาต้องรู้ไว้นะครับใครที่ประกอบอาชีพเกี่ยวกับพวกแผงวงจรระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับเชื่อมบัดกรีตะกั่ว ไม่ว่าจะเป็น โรงงานอุตสาหกรรมเกี่ยวกับการอบชุบพวกสารกัมมันไนต์นะครับ พวกโครเมียมอะไรต่างๆพวกนี้ครับหลังเลิกงานเราจะต้องดื่มนมเพื่อรักษานะครับรักษาร่างกายเรานะฮะ เพราะเราสูดดมเข้าไปในระบบทางเดินหายใจเนี่ยมันจะไปอยู่ในร่างกายเราเพราะฉะนั้นนมจะเป็นตัวขับของเสียจากร่างกายออกมาได้3ทาง ก็คือ1นะครับทางปัสสาวะ2คือทางอุจจาระ3ก็ทางรูขุมขนนะครับก็คือเหงื่อของเราที่ออกตามร่างกาย นะฮะ นะครับ4นะครับเปลือก กล้วยนะครับเปลือกกล้วยหอมเปลือกกล้วยหอมภายในของเปลือกกล้วยหอมนั้นจะมีเยื่อบางๆอยู่เห็นไหมครับนักศึกษา นะครับแล้วก็ตัดพอดีเท่ากับดวงตาของเรานะฮะตัดพอดีเท่าดวงตาเนาะหรืออาจจะไปนะครับใส่ไว้ในช่องฟิตตู้เย็นก็ได้ครับทำให้มีความเย็นแล้วก็นำออกมาประคบดวงตา มันจะช่วยเป็นการบรรเทาหรือทุเลานะครับ นะเพราะเยื่อของเปลือกกล้วยหอมเนี่ยครับมันจะสามารถดูดนะครับดูดซับควันพิษนะครับแล้วก็เปลือกตาด้านนอกที่มันมีความร้อนนะครับให้มันมีความเย็นเพิ่มขึ้น นะครับผลกล้วยน้ำว้าก็ได้ครับนักศึกษาครับผลกล้วยน้ำว้า นะครับไม่ใช่เอามาทั้งดุ้นเอามาทั้งลูกไม่ใช่นะครับเอามือบี้ให้มันละเอียดนะครับจากนั้นเอามาประคบเปลือกตาด้านนอก เอามาประคบเปลือกตาด้านนอกทั้งสองข้าง นะครับทำให้ผิวนะครับ ผิวของเปลือกตานั้นมีความชุ่มชื้นแต่อย่าเผลอหลับนะครับนักศึกษาถ้าเกิดเผลอหลับเมื่อไหร่นะครับสิ่งที่ตามมาไม่ว่าจะเป็นมดไม่ว่าจะเป็นแมลงสาบ หรืออาจจะเป็นหนูเงี้ยครับนะมากัดแทะบริเวณดวงตาเราก็ได้ นะฮะอย่าเผลอหลับนะครับนะสิ่งสำคัญเนาะ มีอะไรอีกครับ น้ำเกลือฮะนักศึกษา เอาเกลือป่นเกลือผงเกลือเม็ดนะครับมาผสม กับน้ำอุ่น นะครับมาผสมกับน้ำอุ่นนะฮะแล้วก็อะไรฮะไม่ใช่ดื่มนะครับมาหยอดตานะครับมาหยอดตา นะครับมันก็สามารถบรรเทาหรือทุเลาได้แต่ถามว่าแสบไหมแสบครับ แต่มันหายเร็วนะฮะน้ำเกลือเรา นะครับมีอะไรอีกครับบางคนก็บอกว่าใบพลูฮะ ใบพลูนะครับเอามาตำให้มันละเอียดใบพลูนะครับมันเป็นยาเนาะที่เอาคนเขากินหมากกันนะครับใส่ป้ายปูนนะครับนะเคี้ยวหมากในสมัยก่อนใบพลูนะครับมาตำใส่ครกให้ละเอียดเลยฮะแล้วก็มาประคบเปลือกตาด้านนอก ก็ใช้ได้ นะครับก็ใช้ได้ หรือยาพาราก็ได้ครับยาพารา นะครับยาพาราก็คือยาสามัญประจำบ้าน นะครับทานเพื่อแก้ความเจ็บปวด หรือถ้าเกิดไม่อย่างนั้นเราก็ลองถามนะครับร้านขายยาดูนะฮะว่า มียานะครับที่ทานแล้วนะครับ ลดความเจ็บปวดของดวงตาเนื่องจากเราอะไรครับได้รับผลกระทบจากรังสี นะครับสมัยครูที่ครูเคยเรียนก็จะมียี่ห้อซาริดอน นะครับนะเป็นยาสามัญประจำบ้านเนี่ยนะครับที่นะครับทานไปแล้วนะครับลดความเจ็บปวดบริเวณดวงตาได้ นะยาซาริดอน นะครับ ถ้ามันไม่ไหวจริงๆมันทรมานมากๆไม่รู้จะแก้ไขปัญหาอะไรอย่างไรแล้วเนี่ย นะครับ นะ บางคนนะครับถึงขั้นต้องแบบไปพบแพทย์ ใช่ไหมฮะไปพบแพทย์เนาะก็เขาก็จะจ่ายยามา ยาส่วนใหญ่ก็จะเป็นยาอะไรครับบรรเทาความเจ็บปวด บรรเทาการอักเสบ นะฮะนี่ บางคนบอกใช้ยาอะไรฮะยาทันใจรู้จักก็ไม่รู้นะนักศึกษายาทันใจ ยาทันใจนะสมัยก่อนพวกช่างเชื่อมนะครับคนที่ไม่ค่อยมีความรู้ที่ไปทำงานพวกนะต่างจังหวัดอะไรต่างๆนะครับขึ้นโครงหลังคาอกไก่แปรขื่อคานพวกนี้ครับ เวลาเขาอักเสบดวงตาเขาก็จะใช้พวกยาทันใจยาทันใจก็มี นะครับ นะ แต่ถ้าเกิดมันไม่ไหวจริงๆอย่างที่ผมบอกสุดท้ายครับนักศึกษาครับ แอลกอฮอล์ช่วยได้ฮะ แต่ไม่ได้ทานประจำนะครับ นะแอลกอฮอล์ตัวนี้มันไม่ได้ช่วยลดอาการอักเสบของดวงตาเลยนะครับแต่มันทำให้เราเป็นไงฮะ ทำให้เราลืมความเจ็บปวดครับเพราะแอลกอฮอล์นั้นมันจะผสมอยู่ในโลหิตของเรานะครับจะให้ร่างกายของเราเกิดการสูบฉีดไหลเวียนของโลหิตได้ดีขึ้น นะครับ ทานมาก นะครับทานมากมันก็ไม่ดีเนาะมันจะทำให้เราไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ก็ทานพอประมาณนะครับสัก1เป๊กนะฮะ ให้แอลกอฮอล์เข้าไปอยู่ร่างกายมันจะช่วยลดความเจ็บปวด นะครับช่วยลดความเจ็บปวดของดวงตาได้ นะครับแต่ครูไม่แนะนำนะครับยกตัวอย่าง นะครับในกรณีถ้าเกิดมันทนไม่ไหวจริงๆก็ อาศัยแอลกอฮอล์ตัวนี้นะครับ นะนี่สิ่งที่กล่าวมานะครับนั่นคือการนะครับบรรเทาหรือทุเลาความเจ็บปวดของการเกิดการอักเสบของดวงตาหรือเรียกว่า arc eye ที่ได้จากรังสีของตู้เชื่อมเพราะฉะนั้นถ้าเกิดนักศึกษาไม่อยากที่จะ เจ็บตาหรือเกิดการอักเสบของดวงตานักศึกษาจะต้องสวมใส่อุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคลไม่ว่าจะเป็นหน้ากาก นะครับแล้วควันก็มีส่วนนะครับนักศึกษาเราก็สามารถใช้พัดลมเนี่ยฮะเป่าได้ไม่ให้ควันมาปะทะดวงตาใบหน้าเรา นะครับ นะ มันก็จะทำให้เราเลยครับนะรอดพ้นจากเกิดการอักเสบของดวงตาได้ไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะครับนะ ครูกล่าวมาแล้ว นักศึกษาก็น่าจะมีความรู้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับนะเมื่อเราลงปฏิบัติงานเชื่อมแล้วเกิดการอักเสบของดวงตา นักศึกษาก็ลองหาวิธีที่ครูได้อธิบายไปแต่ละวิธีเนี่ยลองนำไปใช้ แล้วลองดูครับว่าวิธีไหนที่มันเหมาะสมกับตัวเอง นะครับ ก็ลองเลือกใช้เอา100 คนจะใช้วิธีของครูเหมือนเดิมเป๊ะๆ100 คนคงเป็นไปไม่ได้ นะครับ บางคนอาจจะใช้แตงกวาโปะก็ได้ครับนักศึกษา แตงกวาก็ได้นะฮะนะพวกผู้หญิงครับที่รักสวยรักงามเห็นไหมครับ เวลาเขานอนดึกๆ เวลาทำงานนะครับ ต่างจังหวัดอดตลับขับตะนอนนะครับ ต้องแต่งหน้าทาปากอะไรต่างๆ แตงกวาก็เป็นตัวให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวหนังได้เหมือนกัน นะครับ แตงกวาที่ว่านี้ก็คือแตงเนี่ยครับที่เราจิ้มกับน้ำพริกเนี่ยนะฮะ นะครับนะหั่นเป็นแว่นๆแล้วประคบเปลือกตาด้านนอกก็ช่วยได้ นะครับ เพราะฉะนั้นอยู่ที่นักศึกษาจะเลือกใช้ในแต่ละประเภท ให้มันเหมาะสมกับตัวเราเองนะครับ สิ่งสำคัญป้องกันดวงตาก็คือสวมใส่หน้ากาก เวลาเชื่อมให้เชื่อมอยู่เหนือลมนะครับ อย่าอยู่ใต้ลมเราจะโดนนะครับควันนะครับ มาปะทะกับดวงตาและใบหน้าเรา มันก็จะเกิดการอักเสบได้ นะครับ หวังว่าอย่างยิ่งว่าคลิปนี้น่าจะได้รับความรู้บ้างไม่มากก็น้อยครับนักศึกษา นะครับ ก่อนจากกันในคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดถูกใจ นะครับ กดติดตามนะครับ Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะกดแชร์ด้วยนะครับ นักศึกษาแล้วเจอกันในคลิปหน้าฮะ